เฟียโทร
ไม่มีตังค์
ไอ้ส้มไก่เก้า
กูโทรฟรี
จะตบกันลงแล้ววะ
เบอร์กูอยู่ไอ้โทรศัพท์ใครอยู่ไหนอะ
แก ไอ้ดาวเข้าบทมา
นะโทรศัพท์พี่อยู่ไหน
ดาว
นะโทรศัพท์พี่อยู่ไหน
ไอ้ทรายเฮ้ยค่ะ
ใช่เฮ้ยป๊อปโทรศัพท์เหรอ
ไป ด้วย
ให้มึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มึงมันเป็นป้าจราจรปะ
เออ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ค่ะ
ตำรวจมีคนเดียวเลย คนเดียว
คนเดียวก็รู้แล้ว
คนเดียว
ยิ้มให้กล้องเลยครับ
ตูเราไม่ได้จ้างเขามานะเว้ย
เอาแบบรองเท้ากระปิวปิวนิดนึงปะ
อย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลย
ของไม่จบใช่ไหม
ยาวเลย เดี๋ยว
รถ
เก้า
รถชนจริง
ทุกอย่างเป็นการแสดงนะ
กูบอกแล้วเออทุกอย่างคือการแสดง
ทุกอย่างเป็นการแสดงนะคะ ตบจริงไหมเคยวะ
อารมณ์
ตัวว่า
ขณะนี้กำลังชุลมุนกำลังนัดบทกันนะครับ
อ่ะเงียบเงียบฟัง
ดาวไม่มีคู่ก็ไม่ตก
เออ
ไอ้ดาวเนี่ยไอ้ดาวมึงอยู่ฝั่งไหน
ดาวไม่ได้
ดาวเป็นคนดี
กระเป๋าเนี้ยกระเป๋าเนี้ยเออดาวเป็นคนดี
ดาว คนดีคนดี
ดาวเด็กดีดาวชาติตบลูก
ดาวมันไม่เอากูไปกาวเป็นเด็กดีวะกูออกจาก เออแค่นี้แหละ
เป็นคนดีไม่เลิก
นัดคือมึงจะให้ไอเสียสอนจริงอะ
กูเป็นคนดีไม่เลิก
เออจริงๆอะกู
เอายืนเร็วๆเสียเวลาตำรวจสิมึงจะเอากันได้ยัง
จริงๆอะกูต้องเป็นคนดี หน้าตามึงไม่ให้ไงตูน
เป็นคนดีไม่เลิกกูบอกว่าห้ามตบไม่เลิก
ฟัง
ตำรวจเขาก็มีงานของเขา
ยืนนะ ก็ยืน
เฮ้ย
เร็ว
อย่างเงี้ย
ตูน
อ่ะฟังนะก็เรื่องมันจะเป็นอย่างนี้นะ
เป็นคนดีไม่เลิก
เอายัง
มันไม่ให้กูไป
เอากันเลย
เป็นคนดีไม่เลิก
ฟังเรื่องมันจะเป็นอย่างนี้ฟังใจเรื่องจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยอย่าตบกัน
คือจะตบกันตอนแรก
เราเป็นคนดีเราเป็นคนดี
เงียบๆก่อน
คือเราใช่ปะ คือเรานะจะยืนเสร็จทีนี้ป๊อมึงหยุดก่อนเสร็จทีนี้ใช่ปะแบบว่าคือเรามีเรื่องกันก็แบบจ้องหน้ากันแล้วแบบหาเรื่องพยายามด่ากัน
ตูนบอกว่ามึงมองหน้ากูทำไม อะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้คือฝ่ายผิดไหม
ตูน
อันนี้คือฝ่ายผิด
อะไรไหมก็อย่างฝ่ายกูต้องถูกปะ
มึงต้องผิด
เดี๋ยว
เฮ้ยเถียงกันเสียเวลา
ผิดทั้งคู่ตบกันเลย
ไม่ใช่อะ
เสียเวลาคุณตำรวจ
ผิดทั้งคู่นะก็คือแบบตบกันเลยเสร็จนี้พอตบกันปุ๊บตำรวจก็ใครก็ได้ให้ฉากตำรวจอะเข้ามาประมาณแบบตบกันแบบสักอีตูนถลายกับพื้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ ย
มึงไม่เท่าไหร่ละทราย
อ้าวมึงจะเอาไงต่อ
เออ
เอ้
ไม่
ย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่มึงถอดรายการไม่เจ็บอ่ะมึงไม่ถอดหรอก
อย่างนั้นแหละ อย่ารถล้ม อย่ารถล้มแบบคราวนั้น
อย่ารถล้มแบบนั้น
อันนี้ซ้อมก่อนใช่ปะ
ซ้อมก่อน
เอาให้รู้จริงกัน
เฮ้ย